ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่ชื่นชอบชวนชมครับ สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามาชม ช่องของ ชวนชมไผ่น้อยครับ วันนี้มาเปลี่ยนดินครับ เปลี่ยนดินใหม่ ฝนแรงเกินไปครับช่วงนี้ นี่ครับ จะเปลี่ยนดิน ให้ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ มงกุฎทองดำ ดอกโดกครับ ตัวนี้เอาไว้ทำสายครับ ดอกโดกจริงๆก็เลยจะมาเปลี่ยนดินครับ กลัวไม้จะเสีย ไม่มั่นใจ เพราะใช้ มะพร้าวสับใหญ่รองไว้ครับ จะเปลี่ยนมาเป็น โฟมครับ และก็จะเปลี่ยนกระถางใหม่ครับ เปลี่ยนเป็นโฟม ครับ ฟองน้ำ นี่ครับ ก็จะใส่ครับ จะเทใส่ นี่เลยครับ นะ ผมก็จะใส่เยอะอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น โฟมที่ผม ปาดไว้หักไว้นะครับมันก็เลยจะเล็กนิดนึง ไม่เหมือนตัวนี้ครับใหญ่ นะครับ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ ยังไงโฟมก็ไม่อุ้มน้ำอยู่แล้วครับ จะเอาดินใส่ครับ เอาดินเดิมครับ ใส่ลงไป มะพร้าวสับเล็กใส่ลงไปครับ แค่เปลี่ยนดินนะครับ นี่เลยครับ จะเอา ใส่ทับไว้ครับ ใส่ลงไปครับ เนี่ย แล้วเราก็มาเกลี่ย นะครับ ไม่พอครับ เดี๋ยวเอาดินมาใส่อีก นี่เลยครับ ดินที่ผสมมาไว้ครับ ดินก็จะมี มะพร้าวสับเล็ก แกบดำครับ สับเล็กแกบดำ แล้วก็ดินใบก้ามปูครับที่ร่อนไว้ ก็จะใส่ มะพร้าวสับเล็ก เยอะหน่อยครับ หน้าฝน ครับผม นี่ครับ ใส่เพิ่มอีกหน่อย ใหญ่มากก็ออกครับ ลงไป ตัวนี้มันเป็นไปซื้อสับเล็กมานะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะใหญ่เกินนะเนี่ย ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ นี่ครับ กดลงนิดนึงครับ กดลงหน่อย เพราะว่าข้างล่างมันเป็นโฟมครับ ไม่ใช่มะพร้าวสับ นี่ครับไม่เน่าครับ ยังไงก็ไม่เน่า แกบดำ ทรายและก็ดินใบก้ามปูหมักครับ โรยหน้านิดนึง เดี๋ยวผมจะลองด้วยปุ๋ย นี่ครับ ก็จะลองด้วยปุ๋ยครับ ออสโมโคสสูตรเสมอครับ13 13 13ลองไปครับ ไม้ต้นนี้จะไม่ได้โยกย้ายนะครับ ก็ ใส่ปุ๋ย ให้เขาหน่อย แล้วก็จะมีปุ๋ยอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ปุ๋ยตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ แต่ผมจำชื่อไม่ได้ บำรุงดอก โรยไปนิดนึงครับ เนี่ย ปุ๋ย2ชนิด ครับผม โรยไปนิดนึงครับ ไม่เยอะนะครับมองดูเหมือนจะปุ๋ยเยอะจริงๆไม่ได้เยอะครับก็ประมาณ เต็มที่รวมๆแล้วประมาณ ช้อนเดียวครับ ช้อนกินข้าวเราอะ ประมาณช้อนกว่าๆนี่เอง หรืออาจจะแค่ช้อนเดียวครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปครับ นี่เลยครับ ผมก็จะ ยกออก นะครับ เอาตั้งตรงนี้ก่อน จะยกออกนะครับ ไม่ได้เอาแต่ต้นมานะครับ จะยกออกเลย กลัวไม้มันเน่าครับ เอา ใส่กระถางใส่ไอ้นี่ใหญ่ดีกว่า ไม้ก็เริ่มติดรากแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมอยากจะเปลี่ยนออกใหม่ ทำใหม่ครับ เพื่อความปลอดภัยของไม้เราครับ โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห ดินแตกครับ เสียหายเลยแบบนี้ ดินแตกดินแตก ดินแตกครับพี่น้อง ดินไม่อยู่ครับ ก็คือ จริงมันไม่ได้เสียหายอะไรหรอกครับเพียงแต่เราไม่อยากให้ ดินมันแตกตัวนะครับ ว่ามันโดนฝนเยอะครับ ผมก็เลย กลัวว่าไม้ผมอ่ะมันจะตายครับ เป็นสายพันธุ์ ดอกดก มงกุฎทองดำดอกดกครับ ก็ไม่เป็นไรครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะจัดการใหม่ เอาดินเดิมมา ตั้ง ครับมันไม่ตายหรอกครับเรื่องตายอ่ะ ถ้าต้นไม้มันระบายน้ำดีนะครับ ก็คือไม้ต้นนี้ ดินมัน แตกหมดครับ เราก็มาเริ่มต้นใหม่ นะครับ ไม่ต้องไปริดใบครับ เพราะว่าเราไม่ได้ล้างราก แค่เรา ผสมดินมา เนี่ยครับ ให้มันตายมันไม่ตายหรอกครับ ตั้งเลยครับ ตั้งเลย ครับผม นี่ครับ ตั้งให้มันได้ตรงกลางนะครับ มันไม่ใช่รากตะขาบ นะครับมันเป็นตอยักษ์ เพราะไม้ตัวนี้ผมซื้อมาครับ มันเป็นตอยักษ์ เขาเสียบให้ครับ ตั้งให้ตรงครับ เอาดินที่ ผสมไว้ที่มี มะพร้าวสับ โรยลงไป นิดนึง โอ้ ไม่ได้ครับ นี่เลยพี่น้อง เอามะพร้าวสับเล็กเนี่ย ใส่เข้าไปเลยครับโรยกบไปเลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเชือกฟางรัดตรงนี้ครับ หลังจากได้เสร็จแล้ว ดินใส่ครับ สูตรผมไม่เหมือนใครครับแต่ผมมั่นใจว่าไม้ผมไม่ตายแน่นอน นะครับ นอกจากว่า ไม้ที่ทำรากตะขาบมันโดนแดดเผาครับ พอโดนแดดเผาแรงๆตอนที่เราริดใบนะครับ โดนแดดเผาแรงๆไม้มันจะโดน ไม้มันจะยุบตัวครับ พอไม้ยุบตัว มาโดนฝน นั่นแหละครับสาเหตุที่ไม้เราเน่า แต่ผมทำนี่ บอกเลยครับไม่เน่าครับ และก็ไม่ตาย นะครับ ไม่เน่าไม่ตายครับ ทีแรกจะใช้ถ่านนะครับรองก้นกระถาง พอดีถ่านมันหมดครับ ผมก็เลยต้องใช้ฟองน้ำหรือโฟมน้ำโฟมสีขาวนะครับ เนี่ย ใช้โฟมขาวครับ กดนิดนึงครับ กดไปนิดนึง ครับผม ถามว่าตายไหมมันไม่ตายหรอกครับ ไม้จะตายก็ต่อเมื่อ น้ำมันระบายไม่ได้ครับ อ่ะโอเคครับ เห็นไหม ให้มันตายมันไม่ตายหรอกพี่น้อง ก็ ทีนี้ก็จะเอาปุ๋ย ออสโมโคส ปุ๋ยสูตร13ครับ โรยลงไป แล้วแต่จะไปครับ เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ปุ๋ยอยู่แล้วครับเวลาถึง เวลารดน้ำเราก็ฉีดปุ๋ยอยู่แล้วครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ บำรุงดอก ช่อใหญ่ ช่อ ให้มันเหนียวขึ้นครับ อันนี้ไปถามตามร้านต้นไม้ครับเขาแนะนำมา ครับ หลังจากเสร็จแล้วก็ นี่เลยครับ มะพร้าวสับ เทลงไปครับ นะครับผม ใส่เข้าไป มะพร้าวสับก็ถุงละ20 บาทครับ ถ้าอยู่บ้านนอกนี่ไม่ต้องซื้อครับ หาเก็บมาสับไว้ตากไว้แค่นั้นแหละ เนี่ยก็จะมีสับเล็กสับใหญ่ปนกันไปครับ ป้องกันดินไหล ง่ายๆครับ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย ครับมือใหม่ครับ ทำไปเลย สิ่งไหนที่เราชอบสิ่งไหนที่เรารัก รักแล้วรักเลยครับสโลแกนของ ไผ่น้อยครับ รักแล้วรักเลย สิ่งไหนที่ผมเกลียดผมเกลียดสุดๆครับ สิ่งไหนที่ผมรักผมรักหมดใจครับ นี่เลยครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ เชือกฟางครับยึดต้น มัดเลยครับ ไม่ต้องเอาเส้นใหญ่หรอก ดึงออกมาครับ นี่ครับ ดึงออกมาครับ มัดต่อกัน ยึดไว้ก่อนครับเพื่อไม่ให้ไม้ มันโยกได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ บอกเลยว่า ลมแรงครับ ฝนตกแรงลมแรง ไม้เราอาจจะเสียรูปก็ได้ครับ จากที่เราตั้งไว้ให้มัน ตรงดีแล้ว ตามที่เราต้องการแล้ว แต่มาโดนลมโดนฝนนี่ไม้เราอาจจะเสียได้ครับ โอ้ นี่นะครับ ผมก็จะ เอาอีกหน่อย เชือกเล็กไปไหมเนาะ นี่ครับ ก็แค่ยึดไว้ครับ ไม่ได้ไป พิถีพิถันอะไรมากมายครับ แค่ยึดไว้ให้รากเขาเดินก่อนนะครับ เราค่อยเอาออก นี่ครับเบาหวิวเลยครับ ไม่หนักเลยครับ เบา เพราะว่าเราใช้ โฟมครับ นี่เราก็มามัดไว้ ครับผม นี่ มัดไว้ครับ นี่ครับ ผมก็จะมัดไว้ครับ แน่นไหมเนี่ย กระถางมีรูครับ กระถางมีรู ครับผม แล้วก็มัดไป ไม่ถึงอีกพี่น้องเอ้ย ยังไงต้นนี้มันก็ไม่มีไอ้นี่อยู่แล้วครับ ไม่มียอดเมนครับเพราะว่ามันเป็นไม้ที่ เขานั่งแท่นมาครับ นี่ครับ แค่นี้พอครับ ไม่ต้องแน่นมาก ไม่มีผลครับ เดี๋ยวจะปลูก รากตะขาบต่อครับ รากตะขาบไม้สีครับแต่จำสายพันธุ์ไม่ได้ ตัวนี้เพราะว่าปูนทาไว้ครับปูนแดงจริงๆมันไม่ได้มีอะไรครับแค่ผมทาไว้เฉยๆครับ ไม้สี ผมซื้อมาครับ แรกๆผมซื้อมาผมก็ตัดลองดูมันก็เกิดสวยครับก็เลยเอามาแต่งรากไว้ เหลือ8รากครับ ถ้าไม้ตัวนี้สมบูรณ์ แข็งแรงดีผมก็จะตัดทิ้งครับเนี่ยจะตัดตรงนี้ทิ้งครับ เดี๋ยวผมจะเอา มงกุฎทองดำดอกดกต้นนี้ครับ มาเสียบต่อ สำหรับคลิปนี้ จบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องชวนชมไผ่น้อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ